ชุดนี้มีกระหึ่ม เจ้าแม่จอมปลวกเข้าฝันหา ชี้บอกเลขชัดๆ สามตัว งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เวลาพักผ่อนหลังจากเลิกงานดีๆแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่กระหึ่มดังทั้งโลกโซเชียลที่มีหนุ่มใหญ่ ช่างซ่อมรถคนหนึ่งได้เข้ามาเปิดเผยความฝันกับแฟนคลับว่า เมื่อคืนได้ฝันว่ามีผู้หญิงแต่งชุดขาวผมยาว ได้เดินมาหา พร้อมจูงมือตนเองไปบริเวณจอมปลวกที่อยู่ข้างๆอู่ พร้อมกับชี้ให้ดูชัดๆว่างวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ เลขนี้นะ เลขนี้นะ และที่สำคัญในความฝัน หนุ่มช่างซ่อมก็เห็นเลขลอยเด่นชัดๆ สามตัวตรงสีแดงแจ๊ดแน่นอนค่ะเมื่อตื่นเช้าขึ้นมา หนุ่มช่างซ่อมก็ไม่รอช้าที่จะเดินไปบริเวณด้านข้างของอู่ ซึ่งก็มีจอมปลวกจริงๆที่ตรงกับความฝันเป๊ะ และที่เด็ดไปกว่านั้นในจุดที่เจ้าแม่พญาจอมปลวกชี้ให้เห็นเลขชัดๆ ก็พบว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่มีเลขเขียนไว้บริเวณกระจกจริงๆ ซึ่งก็สวยๆชัดๆ เก้าเจ็ดศูนย์ ครูบาเพื่อนๆถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะเลขที่เห็นในความฝันในจุดเดียวกันนี้ ก็ตรงกับเลขที่เขียนไว้บนกระจกจริงๆ แต่ที่ช่างซ่อมบอกในความฝันเห็นเลขรอยเด่นเป็นสีแดงแจ๊ด ยังยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะในความฝันเจ้าแม่พญาจอมปลวก ยังได้เผยข้อความปริศนาเพิ่มเติมว่า ตัวเดิม ตัวเดิม กลับกลับ แต่พอหันหลังกลับจะไปถามว่ากลับยังไงในความฝันก็พบว่าเจ้าแม่พญาจอมปลวกก็ได้หายไปแล้วสาธุค่ะเพื่อนๆทุกคน ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาเลข เก้าเจ็ดศูนย์ นี้มาลองกลับและลองจับคู่กันดูนะคะ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่สำหรับหนุ่มช่างซ่อมคนนี้เขาเชื่อและมั่นใจมาก พร้อมกับกล่าวทิ้งท้ายว่า ถ้างวดนี้ผมได้สามตัวจะตั้งศาลให้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู เพราะของแบบนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะสาธุ สาธุ สาธุ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ